สวัสดีครับ ผมนายปิยกรทุโอหารครับ
และดิฉันนางสาวปริยกรปันดอนค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนป่าซางกันครับ ไปกันเลย
โรงเรียนป่าซางเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2494
โดยได้รับความอุปถัมภ์จากเจ้าน้อยหมื่นลังกาพิน มอบที่ดินส่วนหนึ่งสำหรับก่อสร้างโรงเรียน รวมกับเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากทางราชการ ตั้งอยู่บนเลขที่ 6 หมู่ 5 ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน มีเนื้อที่จำนวน 26 ไร่ 2 งาน 59 ตารางวา
เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
ภายใต้ปรัชญาที่ว่า วิริเยนะ ทุกขมเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร
ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน
สีประจำโรงเรียนได้แก่ สีม่วงและสีขาว
อักษรย่อของโรงเรียน คือปซ
โรงเรียนป่าซางได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพจากนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพดังนี้
องค์ประกอบที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน เพื่อให้การพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนป่าซาง โครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน เพื่อให้การพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ไว้อย่างหลากหลาย ดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ ที่อยู่ในสภาพมั่นคง แข็งแรง และเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ 2 ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนป่าซาง ภายใต้การบริหารงานของนายอรรถพงษ์ เฟื่องฟู ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าซาง โรงเรียนป่าซาง มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 36 คน พร้อมทั้งฝ่ายบริหาร ได้ดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพ นักเรียนพร้อมนำสู่การปฏิบัติ เน้นการใช้เทคโนโลยีในนวัตกรรม สนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดไว้ในทุกด้าน องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนป่าซาง จัดการบริหารงานภายในโรงเรียน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 5 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ได้มอบหมายให้หัวหน้ากลุ่มงานเป็นผู้รับผิดชอบกำกับติดตาม และบริหารงานในแต่ละด้าน โดยมีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานร่วมกันของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น โดยมุ่งให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ 21 องค์ประกอบที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนป่าซาง ได้ดำเนินการโครงการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนป่าซาง พุทธศักราช 2565 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2567 ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีกระบวนการประเมิน พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตร เพื่อให้การจัดกระบวนการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ มีการจัดหลักสูตรและแผนการจัดการชั้นเรียนที่เอื้อต่อผู้เรียน และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้จัดหลักสูตรการสอนออกเป็น 2 แผน คือ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และแผนการเรียนศิลป์ทั่วไป เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสและทางเลือกในการเรียนที่มากขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน ได้รับรางวัลและความสำเร็จ และสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ตามเป้าหมายของตนเอง องค์ประกอบที่ 5 ด้านผู้เรียน โรงเรียนป่าซาง มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ รวมถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานตามแผนปฏิบัติการในด้านต่างๆให้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ส่งเสริมนักเรียน นักเรียนทุกคนให้ได้รับโอกาสที่เท่าเทียม ทั้งด้านการจัดทุนการศึกษา การเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนป่าซาง ประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านวิชาการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะ และความสามารถ ตลอดจนด้านทักษะอาชีพ
โรงเรียนป่าซาง มุ่งเน้นการบริหารและดำเนินงานอย่างเต็มกำลัง
เพื่อให้ป่าซางเป็นโรงเรียนคุณภาพที่มีความพร้อมในการดูแลส่งเสริมนักเรียนได้รับการพัฒนารอบด้าน
ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียนป่าซาง
สร้างคนให้มีคุณค่าสู่สังคม
สร้างคนให้มีคุณค่าสู่สังคม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ